พามาเที่ยวตลาดย้อนยุคร่มเย็นเมืองศรีมโหสถ ตามมาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง มีอาหารพื้นบ้านแปลกๆที่เรายังไม่เคยกิน ให้เราได้ชิมได้ช็อปท่ามกลางบรรยากาศตลาดย้อนยุค
หอมมากเลย ไม่หวานมาก ชอบแก้วเนี่ย
อ่านี่ต่างเหกัน
พิซซ่าเวียดนามใส่ทุกอย่างอ่ะโหไม่ธรรมดา
เวลา
โคตรอร่อยอร่อยมากๆแป้งเขากรอบอร่อยจริงขนมหน่อไม้หนูอยากกินมานาน แต่ว่ามันหาไม่ได้ ของปาจีนเหรอคะในเมืองเหรอคะ
นะ
อ๋อของในเมืองนี่
ผมโยมโชคดีใน
เห็นหน่อไม้ป่ะ
นี้ นะ
โคตรน่ากินอ่ะ
ในก็เอาไปติดที่สูง
อร่อยอ่ะชอบ texture ของหน่อไม้ที่มันเป็นเส้นๆโหตามหาตั้งนานเพิ่งมาได้กินงานเนี่ย
นะ
ใครอยากกินต้องมาเร็วๆหน่อไม้มันหายากเหรอ
ใช่ค่ะหน่อไม้ช่วงนี้หายาก
บีบุญได้กินหน่อไม้อ่ะ ไม่งั้นนะเสียใจมากถ้าไม่ได้กินเอาจริง เอาเลี้ยงนะเดี๋ยวสั่งเลย
ที่ดัง นั่งอยู่ ข้างพระบรมสารีริกธาตุแล้ว นะไป
เข้ม
เลยโยม
หวาน
ใน
อร่อย ได้กลิ่นชัดเลยอ่ะโอเลี้ยงดีมาก
ที่ นะโมทนาสาธุนะสำหรับหลวงพ่อ
อร่อยหนูเอาขนมด้วงกล่องหนึ่งเท่าไหร่คะ
เข้าเรือร้อยบาท
ซื้อชำเลยอ่ะขนมตูดหมูตูดหมาคืออะไรคะ
เหลืออีกประมาณ หาตู้หนึ่งร้อยบาทมารับ
เนี่ยเหรอ
หลวงสองร้อยบาท
ทำไมถึงเรียก
นะ
อันไหนตูดหมูอันไหนตูดหมา มาจากชื่อใบของอันเนี้ยคือใบตูดหมูตูดหมาพืชชนิดหนึ่งที่ขึ้นตามธรรมชาติชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ทางการเขาเรียกชื่ออะไรกระพังโห
หมดหมดไม่รอ
กระพังโหใช่
ทีนี้มาแล้วให้หา
เฮ้ยไม่เคยกินโอ้
รวยปังปังปัง นะปังกิจกรรม
อืม อร่อย
คล้ายกะละแมไหม
อืม
คล้ายขนมต้ม
อืม
อ่าใช่เพราะมันใช้แป้งชนิดเดียวกัน
อืมหอมอร่อยมากเลยค่ะทอด
เบอรี่แล้วก็เอามาทำเป็นรสต้มยำเปรี้ยวนำ
จริงมา
เลย
เฮ้ยเหมือนเหมือนคล้ายๆมีกรอบเออ
นะนี่ ของหลวงปู่ศิลามอบให้ นะเก็บเอาไว้
อร่อยมากพอกินแล้วพักออกเผ็ดๆนิดๆสิบบาทเองอันนี้เป็นแบบผ้าพิมพ์จากสีธรรมชาติ เออน่ารักดีนะเนี่ย
วันนี้เรา
นอกจากของกินอร่อยแล้วเราก็ซื้อกระเป๋าของเขากลับมาด้วย ใครอยากกินอร่อยต้องไปที่นี่นะจ๊ะ
เห็นอะไรก็ตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยจ้ามาดูการแสดงก่อน
เราโชคดีมากที่ได้มีโอกาสได้ดูการแสดง เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีที่สำคัญในการเผยแพร่อัตลักษณ์ท้องถิ่นเพื่ออนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไป การแสดงขอบอกว่าอลังการงานสร้างแบบรัชดาลัยเธียเตอร์เลย
ซาบซึ้งใจอ่ะดูแล้วซาบซึ้งใจคือแบบผู้สูงอายุกบินบุรีเจ๋งมาก
นานๆจะได้ดูโขนกับตาตัวเองขอมอบเงินส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้นักแสดง
เดี๋ยวเราไปจัดชุดใหญ่ รับรับหลักฐาน ขอบคุณมากนะครับอันนี้เลยขอบคุณมากก่อนครับขอบคุณมากนะครับ
เก่งมาก
อันนี้เลยคุณ
รางวัล
นี่
ไอ้รุ่น เอฟ ซี ที่แท้
เขาอยากมี เอฟ ซี อ่ะมา
เอามา ครับ
ชื่อเพจถูกไหมเนี่ยโอ้เพจอะไร เอาไปกันชิมขอบคุณนะคะ เฮ้ยมีเอฟ
ตลก
ซี อ่ะ เอฟ ซี กลุ่มแรกเลยนะพา เอฟ ซี มาถ่ายรูปด้วยยอด